สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำบุญไหว้พระนะครับวันนี้เรามาเสี่ยงโชคหน้าท้าวเวสสุวรรณวัดยักษ์ใต้วัดปากข้าวสารใต้นะครับวันนี้เราจุดได้จุดธูปไปแล้วนะครับ เราเคยมาจุดอยู่ตรงนี้เราเคยถูกสามตัวไปแล้วนะครับวันนี้ขออีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะปลดหนี้กันนะครับ มาดูธูปที่เราจุดนะครับนี่คือตัวแรกหกตัวที่สองแปดนะครับมาลุ้นตัวสุดท้ายว่าจะ เป็นตัวอะไรร้อนก็ร้อนนะครับแต่เราก็ต้องทนนะครับความร้อนแลกกับ อืมความรวยนะครับเราต้องทนนะครับเอา ชมบรรยากาศกันเลยครับขออนุญาตนั่งนะครับร้อนมาก อืม พี่น้องเอ้ย หอนนี้ลีครับพี่น้อง ถ้าทนใดก็ถือนะครับนี่พี่น้องมาดูเลยครับ ตัวแรก เป็น หกนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองเป็นแปดมาดูตัวที่สามมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ตัวแรกเป็นหกนะครับเป็นหก ตัวที่สองเป็นแปดนะครับ เรามาดูว่าตัวที่สามจะเป็นอะไรครับกำลังลุ้นอยู่ครับ พาท่านผู้ชมลุ้นอยู่นะครับ เราเคยมาทำบุญที่วัดนี้แล้วก็จุดธูปเคยถูกสามตัวตรงๆนะครับ แต่เราไม่ได้ซื้อนะครับเราไปซื้อเป็นตัวโต๊ดนะครับแต่ก็ถูกอยู่นะครับ นี่นี่ครับวันนี้มาขออีกรอบนะครับ ความหวังของคนจนนะครับ ว่าท้าวเวสสุวรรณจะเมตตาเราหรือเปล่านะครับ ชมกันเลยนะครับตอนนี้นี่ครับ ข้างหน้าก็มีที่ทำบุญนะครับ เราก็ไหว้พระไปแล้วนะครับกินน้ำฟรีไปแล้วนะครับของวัดไปสองขวดนะครับ ครับมาพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นตัวที่สามว่าสิเป็นอหยังนะครับพี่น้อง สามารถคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอ้ายคนศรีสะเกษน้ำแน่นะครับผู้ใดถือเลขผู้ใดหมานนำกะขอให้ร่วมทำบุญนะครับวัดใดก็ได้นะครับเอาไปร่วมทำบุญนะครับ นะครับบริจาคให้วัดวาอารามหรือว่าสถานที่อื่นๆนะครับที่ ทำแล้วเกิดความ สบายใจแก่ตัวเรานะครับ ลุ้นไปแล้วนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลขสองนะครับมาดูครับว่า ใช่หรือเปล่านะครับ พี่น้อง เลขสองเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตซูมให้พี่น้องเห็นแล้วจะหาว่าตัวนี่ครับซาๆชัดๆเลยนะครับ ห่อนก็ห่อนเด้อพี่น้องเด้อ ความร้อนแลกกับ ความรวยนะครับเราต้องทนเอานะครับ นะครับ ถ้าเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินนะครับเฮามานั่งจุดธูปเนี่ยก็เหงื่อก็ออกคือกันนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันห่อนนะครับเบิ่งอยู่แล้วครับถอดเกิบได้พี่น้องเบิ่งนี่ถอดเกิบ มันห่อนปูนนะครับเอ้าพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขบวนการนะครับของการ จุดธูปวันนี้นะครับเพื่อเสี่ยงดวง ที่วัดปากข้าวสารเหนือนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆเลยนะครับ ชัดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง หกแปดสองนะครับเต็มๆนะครับงวดนี้ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็ จัดเลยนะครับนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับจบบรรยากาศ ภาพพี่น้องบ้านเฮา นะครับไหว้พระขอพรที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่ ที่เรามาขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณ มันห่อนนะพี่น้องนะ ท้าวเวสสุวรรณ ชัดๆเลยนะพี่น้องนะ อ่ะแค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ